สวัสดีตอนเช้าค่ะคลิปนี้กี้พามาฟังพยากรณ์อากาศประจำวันวันนี้นะคะมาดูกันเลยว่ากรมอุตุประกาศสิบสามจังหวัดที่เป็นพื้นที่สีเหลืองนั่นก็หมายถึงพื้นที่บริเวณเสี่ยงภัยปานกลางนะคะจะมีฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงค่ะไปรับชมรับฟังกันเลยจังหวัดดังต่อไปนี้นะคะเตรียมตัวระวังฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงได้แก่อุดรธานีหนองบัวลำพูเลยเพชรบูรณ์พิษณุโลกกำแพงเพชรตากสุโขทัยอุตรดิตถ์น่านแพร่ลำปางแล้วก็ลำพูนจ้าพยากรณ์อากาศวันนี้ความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนทำให้บริเวณดังกล่าวมีอากาศร้อนหลายพื้นที่ก็ตรงกับที่เพื่อนๆมาคอมเมนต์แจ้งข่าวมาเล่าให้เพื่อนฟังนะคะว่าอากาศร้อนถึงร้อนจัดแทบจะทั่วไทยเลยทีเดียวและมีอากาศร้อนจัดบางแห่งในภาคเหนือและภาคกลางกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันขณะที่คลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกเคลื่อนเข้าปกคลุมภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนประกอบกับลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้และอ่าวไทยเข้ามาปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางและภาคตะวันออกทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนฟ้าคะนองบางพื้นที่โดยมีลมกระโชกแรงบางแห่งในภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือจ้าสำหรับลมตะวันออกที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ยังคงทำให้ภาคใต้มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นฝุ่นละอองในระยะนี้บริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคกลางมีการสะสมของฝุ่นละอองและหมอกควันอยู่ในระดับปานกลางเนื่องจากการระบายของอากาศนั้นอยู่ในเกณฑ์ต่ำจ้าก็ระมัดระวังกันด้วยนะคะสำหรับพื้นที่สีเหลืองที่กี้กล่าวไปในเมื่อกี้นี้ประมาณสิบสามจังหวัดเนาะที่กรมอุตุเขาแจ้งเข้ามาก็ระวังฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงหากมีฝนตกเกิดขึ้นเป็นไปได้ก็หลีกเลี่ยงที่จะอยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่ป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงและสิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรงค่ะระมัดระวังตัวด้วยนะคะดูแลตัวเองจ้า Tida Channel เป็นห่วงคลิปนี้ขอลาไปก่อนหากมีความคืบหน้าเรื่องเรดาร์ตรวจฝนกี้จะรีบมารายงานให้ทราบจ้าไปก่อนจ้าบ๊ายบาย